ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู รีวิวทุเรียนตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าพวงฉัตรนะครับ พวงฉัตรก็เคยเป็นทุเรียนตระกูลฉัตรนะครับ ที่ออกลูกเป็นพวง นะครับ ผิดกับฉัตรทั่วไปนะครับ เรามาดูรูปทรงก่อนนะครับ พวงฉัตรนี้ รูปทรงสวยเหมือนหมอนทองเลยเห็นนะฮะ เนี่ยครับ แต่วันนี้เราจะมาชิมระยะที่มันสุกจัดนะครับ สุกจัดก็คือ เละแล้วครับ แต่ว่าเนื้อเขาก็ยังพอถูไถอยู่นะครับ ก็คือเป็นทุเรียนที่หอมมาก นะครับ เนื้อดีผิวดีนะครับ ลูกใหญ่ นะครับ ลูกนี้2.5 โลนะครับ ประมาณนั้นน้ำหนักโดยประมาณนะครับ มันแก่จัดผมก็ฉีกพูออกมานะครับ รับประทานได้เลยนะครับ สามารถฉีกจากก้นเนี่ยครับออกมาได้เลยง่ายมากนะครับ เดี๋ยวมาดู ระยะสุกจัดของพวงฉัตรกันนะครับ ว่าเป็นยังไง สุกจัดจนเละเลยครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นะครับ นิ่มมากนะฮะนี่สุกจัดมาก เพราะ วันนี้อยากจะลองชิมนะครับ ระยะนี้ดูเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยกินมาหลายระยะแล้วก็รู้สึกว่า อยากลองกินแก่จัดอย่างนี้ดูบ้างนะครับ เพราะว่าผมกินทุเรียนหลายระยะ นะครับ แต่ระยะนี้เป็นระยะที่ผมชอบมาก ปีนี้นะครับ ทั้งเปลือกบางแล้วก็เม็ดลีบมากนะครับพวงฉัตร นะครับ อันนี้ดูนะครับ เนี่ยคือระยะสุกจัดเละเลยครับ เป็นครีมครับ ขมน้อยมากนะครับ รสชาติดี ปีนี้เมล็ดค่อนข้างลีบนะครับ แล้วก็เปลือกบางมากนะครับ ชิมบ่อยครับตัวนี้ ปีนี้ได้เป็นปีที่3แล้วนะครับ ที่ เก็บแล้วส่งมาให้ชิมพวงฉัตร นะครับ นี่เละเลยนะครับ ติดขมนิดๆนะครับ ปลายลิ้น แต่รสชาติดีมาก ชอบจังเลยครับ ปีนี้เปลือกบางมาก ตัวพวงฉัตรตัวนี้นะครับ นี่พูเล็กนะครับ ก็ยังพอมีเนื้อ ขอมาดูพูใหญ่นะครับ นี่ฮะสุกจัดงอมเลยครับ มีครีมเล็กน้อยครับ แล้วก็มีความขมนะครับในเนื้อ แต่ไม่มากนะครับ ไม่เหมือนทุเรียนตัวอื่นนะครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างฝนมาแล้วครับ ทางภาคตะวันออกก็ ค่อนข้างจะฉ่ำนะครับ ฉ่ำน้ำ นะครับ แก่จัดนะครับ นี่แก่จัดนะดูไว้นะครับ แก่จัด ปีนี้เมล็ดลีบนะครับ เล็ก เป็นทุเรียนฉัตรที่อร่อยมากนะครับ ควรมีเก็บไว้ในสวนนะครับตระกูลทองย้อยนั่นนะครับ ปลูกง่าย รสชาติดี นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกว่ารีบไหมรีบอีกแล้วครับ ปีนี้เจ๋งมากครับ ถ้าใครอยากทานนะครับ ก็ไปสั่งที่บุรพาพันไม้ได้นะครับ ของเฮียแป๊วนะครับ จันทบุรี เข้าไปใน Facebook นะครับ แล้วก็สั่งซื้อ ลูกมาชิมนะครับ ก็จะได้ลูกที่ ไม่ได้งอมซะผมนะครับแต่ผมชอบปีนี้สั่งกินงอม โอเคครับสวัสดีครับ